มา โอ้ย
สติตะตังหลุดหมด เฮ้ย
ดีนะดีเลย
ดีดีเลยทุกคน อันนี้แบบออกตัวว่า เราคาดหวังกับมันประมาณหนึ่ง เพราะว่า
ใช่ใช
รอบ่ข้างอ่ะ คือถามตลอดว่าอ้อมใจเธอจะทำจิมมี่ซีเรื่องใหม่หรือไม่
อืม
นี่ก็ตอบทุกคนไปว่ามันไม่ว่างเลยคิวแบบนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ได้ถามไม้ด้วยว่าไม้สะดวกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ยังไม่ได้คุยกันเลยทุกคนคืองานยุ่งมากจริงๆแบบสุดๆอะไรเงี้ยแต่เห็นว่ามันมีเรื่องนี้แล้วก็ดู trailer ไปแล้วแต่ลืมๆทุกคนคือมันโฟกัสหลายเรื่องจนพี่ที่ออฟฟิศและคนรอบตัวเริ่มทักว่าเฮ้ยอ้อมใจกับไม้ทำไมไม่ไปดูเรื่องนี้แค่มาตอนแรกมันก็ปังมากแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมตัวอย่าง อืมสนุกมาก
คือทุกคนบอกว่าแบบแค่ตอนแรกก็อยากดูต่อแล้วอยากติดตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
สนุกมาก แบบใหม่ๆอยู่อืม
ซึ่งมันใช่มากเลยอะ
จริง
มากๆทุกคนหนึ่งคือ character ก่อนเลยอันนี้ต้องชื่นชมมากๆคือจิมมี่ซีอะเรารู้สึกว่าเขาพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ
ถูก
คือเราดูงานเขามาตั้งแต่เรื่องแรกเลยทุกคนแล้วก็เรารู้สึกว่าน้องเก่งขึ้นเรื่อยๆตามบทบาทที่ได้รับนะแล้วพอเรื่องเนี้ยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่อาจจะแบบว่าตรงกับ
และ ใช่
character เขามากๆอย่างเจ้าทัพอะก็คือเป็นหมอก็คือตรงกับหมอจิมมากๆอยู่แล้วส่วนใน่เจ้าซีคือน่ารักมากๆทุกคนคือเป็น
ใช
character ที่แบบสดใสมึงแล้วแบบ
อืม
เออดีอ่ะ
ดูมีมิติอ่ะ
จริงดูดูมีความแบบน่าตกหลุมรัก
ใช
เป็น character ที่ดีมากจริงๆแล้วก็เรารู้สึกว่า
่
environment รอบตัวทั้งหมดเลยแก๊งเพื่อนหรือสถานการณ์ที่มันจะเจออะเส้นเรื่องอาจจะไม่ได้เดายากขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่ามันน่าติดตามเพราะเคมี
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆทุกคนแล้วก็
จริง
ชอบที่มันเล่าเรื่องเร็วโดยที่เฉลยความสัมพันธ์โดยง่ายมากๆดูแบบทำให้คนดูรู้สึกว่ามึงมันเซอร์ไพรส์อะที่เขารู้สึกดีต่อกันตั้งแต่แรกเลยแล้วโลกก็เหวี่ยงเขามาเจอกันมาเป็นคนที่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิดมาเป็นเพื่อนสนิทน้อง่สาวตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเฉลยในหลายๆประโยคว่าแบบมันเป็น type เขามันเป็นสเปคมึงเลยนี่มันเป็นอะไรอ่ย่างเงี้ยซึ่งหมอทัพไม่ได้ปิดกั้นอะไรแบบนั้นเลยก็คือเดินหน้าเลยนะ
จริง ใช อืม ใช ถูก เดินหน้าแบบเต็มกำลังสุด
เดินหน้าแบบเต็มกำลังแบบจริงอยู่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เชื่อในสิ่งที่น้องพูดหรือทำนายเพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนตัวจริงๆเรื่องแบบนี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่ปฏิเสธเลยก็คือสิ่งที่เขาโฟกัสแล้วก็สนใจน้องมาตั้งแต่แรกและเขาก็หาโอกาสในการทำทุกอย่างโดยที่ใจมันแบบ
ๆอืม จริง อืม จริง อืม ถูก
แล้วก็ไปเลย
โคตรชอบอะชอบรู้สึกว่าชอบในความเป็นนิสัยของตัวละครเจ้าเจ้าพิทักษ์มากใน
น่ารักมาก
ในความเป็นคนตรงไปตรงมาด้วยแหละรู้รู้สึกว่าเขามีจุดโฟกัสที่ชัดเจนดีหมายถึงว่า
อืม ไม่กัก
ไม่
ไม่
อืมคิดอะไรก็ทำอย่างนั้นแบบเหมือนทำตามความความต้องการของตัวเองมากๆเลยอ่ะด้วยด้วยอาชีพด้วยเหรอมั้งความเป็นหมอที่แบบว่า
เออไม่หลอกตัวเอง อืม
ไม่ไม่มีโอกาสที่ต้องมานั่งคิดเยอะคิดแยะอะคงแบบเรียนรู้ว่าในความเป็นหมอมาด้วยแล้วก็ในในไม่รู้ดิรู้สึกว่าครอบครัวอะไรรอบข้างเขาอะดีหมดเลยเลยทำให้เขาอะมาเป็นคนแบบเออเติบโตมาอย่างดีแล้วเป็นผู้ชายที่รู้สึกว่าถ้าเราเห็นจากมุมมองภายนอกที่มองเข้าไปก็จะเป็นรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูแบบหล่อจังวะดีจังวะเท่จังวะแต่ถ้าเราอยู่ใน
อืม อืม เติบโตมาอย่างดี อืม กูพูดคำว่าหล่อไปกี่รอบ
มวล มวลรวมใน area ของเขาที่เราแบบเป็นเพื่อนเขาเลยอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็แบบเป็นแบบคนรอบข้างที่มีแต่มีแต่อะไรอะส่งต่อพลังดีๆให้กันอะเราเลยรู้สึกแบบว่าเป็นผู้ชายที่ดูแล้วแบบมันดีไปหมดอะทุกคน
อืม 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 จริง อืม
ไม่ได้ดูแบบเฮ้ยแบดจังวะทำไมถึงแบบเฮ้ยมึงเพิ่งเจอเขาแล้วมึงชอบเขาเลยเหรอเนี่ยมันจะไม่มีความรู้สึกแบบเนี้ยเข้าเข้าไปในตัวพี่ทัพเลย
จริง
ถ้าสำหรับเรานะ
นี่รู้สึกแบบชอบมากๆ
อืม
แล้วก็ซีนที่เขาเล่าเรื่องถึงแบบ background ของแต่ละคน หรือว่าแบบซีนทางการแพทย์อะไรเงี้ยทำได้ดีมากนะ
ทำได้ดี
ไม่ติดไม่ขัดอะไรเลย คือเข้าปากอยู่แล้วหนึ่งเพราะเป็นหมอด้วย
อืม
แล้วก็
ใช่รู
ทุกอ้ย่างที่พูดออกมาคือมันเป็นเคสจริงที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการดูซีรีส์การแพทย์มาก
อืม
ดูมาหมดจากสัญชาติอะไรอะไรเงี้ย คือ
อืม
ถ้า priority ของการดูซีรีส์คือนี่ดูการแพทย์หนึ่ง สองคือสืบสวน เป็นสอง type ที่จะเป็นสิ่งที่เลือกเสมอทุกคน แล้วก็แบบรู้สึกดีใจกับตัวเองมากเลยที่เลือกดูเรื่องนี้
ถ้าสำหรับเราไม่น่าเบื่อหมายถึงว่าปกติไม่ได้ชื่นชอบการแพทย์ขนาดนั้นอยู่แล้วแต่รู้สึกว่าพอดูการแพทย์ที่ไรบางทีอะเขาไปโฟกัสจุดจุดนั้นนะบางทีเยอะไปหน่อยแล้วและเราไม่ได้เรียนการแพทย์เราก็จะไม่ค่อยรู้อะไร
อืม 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 อืม
แต่พอดูอันนะรู้สึกตื่นเต้นไปด้วยรู้สึกแบบว่าเออมันก็คงได้ความรู้เล็กๆน้อยๆแหละแต่เราก็คงไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมากแต่รู้สึกว่าดูแล้วมันไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นอะเพราะบางบางเรื่องหรือบางซีรีส์หรือเป็นหนังอะไรเงี้ย ทำการแพทย์มาดูแล้วแบบรู้สึกเครียดแล้วก็
อืม
ปวดหัวไปด้วยอ่ะเพราะเหมือนเราไปไปเรียนตรงนี้ใหม่อ่ะทุกคนก็เลยรู้สึกว่า
เก็ต
happy ภาพรวมโอเคหมดเลยสำหรับเรา love line อะไรเอ่ยดีหมดเลย
อืม
story นู่นนี่นั่น
คู่รองก็มีกลิ่นที่ดีมาก น้องฟรัง
อืม
อ่านอ่านชื่อละจำคิดชื่อไม่ออกขอโทษด้วยนะคะ
อ่ะ อืม
คือแบบรู้สึกว่าเคมงเคมีดี คือนี่เป็นพวกชอบเส้นเรื่องของการที่หมอกับตำรวจเป็นพิเศษด้วย หมายถึงว่าแบบ
get get
มันแบบ โอ้ my god มันมีเหตุที่ทำให้ต้องใกล้ชิดกันได้ไปสืบคาดง่คาดีหรืออะไรบางอย่างอะไรเงี้ย
ใช อุ้ยโทษ
นี่เลยรู้สึกว่าเส้นเรื่องของคู่รองน่าจะดีมากๆ แล้วก็พอคู่หลักมันสร้างมาตรฐานมาแบบ ดีมากเรารู้สึกว่าน้องธรรมชาติมากเนี่ยต้องชื่นชมผู้กำกับชื่นชมทีมเนาะสามารถแบบว่าเอาสิ่งที่ดีที่สุดที่เป็น
อืม
the best จริงๆมาให้เราดูแล้วเด็กๆธรรมชาติมากทางการเวลาพูดอะไรเข้าปากไปหมดเลยไม่มีอะไรจะติเลยทุกคนคือมันเปิดมาแบบดีอ่ะ
จริง ว้าวอะ เปิดมาว้าวจริงๆทุกคน
เออนี่เชื่อว่ามันจะต้อง mass อ่ะ
จริง
อืมแต่นี่เอาจริงๆออกตัวนี่ไม่รู้นะว่า mass หรือไม่ mass
อืม
นี่ทำเพราะจิมมี่ซีเออแล้วก็คนรอบข้างอะไรเงี้ยคือนี่ไม่ได้รู้ว่าแบบมัน
ด้วย ใช่ ณตอนนี้เป็นยังไงขนาดไหนแล้ว
mass หรือไม่ mass เพราะว่านี่ยุ่งมากระดับที่ไม่ได้มีเวลาไปเข้าทวิตเตอร์เลยอ่ะอืม
อืมรู้สึกว่านั่นแหละอยากแต่แต่มันก็มันมันสื่อถึงความ mass ได้ในระดับหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ mass พอขนาดนั้นหรือมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะคนรอบข้างเรามันจะไม่มาถามว่า
จริง
ไม้กับอ้อมทำไหมยังไม่ทำอีกเหรอดูหรือยัง
อืม จริง
เพราะตอนแรกอะเรา
เพราะเขาอยากเมาส์กับเรา
เราอะยืนยันไปแล้วว่าเราอะจะไม่ทำแล้วเขาถามว่าดูหรือยังเราก็บอกว่ายังไม่ได้ว่างดูเลยอันเนี้ยคือมันกำลังจะทบอาทิตย์นะทุกคนแล้วเมื่อวานนะเหมือนไปกินข้าวกับพี่อ้อมอะไรเงี้ยก็บอกมึงพี่อีฟบอกว่าสนุกมากพี่อ้อมเอายังไงพี่อ้อมบอกงั้นก็ทำไหมล่ะหาว่าหาเวลาว่างทำกันก็เลยบอกว่าทำก็ได้เพราะเราอยากดูอยู่แล้วอย่างที่พี่อ้อมบอกไป
อืม จริง อืม จริง ซึ่งตอนนี้ก็คือสามทุ่มครึ่งไง
จริง
ต้องหาเวลาแบบนี้ในการทำแต่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากรู้สึกอยากดูต่ออยากติดตาม
ถูก คุ้มมากทุกคนรู้สึกว่า อืมมันมีอะไรให้น่าตื่นเต้น
มาก
รอเหมือนรอเราอยู่อ่ะ
เนาะ จริงแล้วเนี่ยนั่งอ่านเจอแล้วว่าเขาจะไปแม่ฮ่องสอนคือจำได้ว่าไปทางเหนือทุกคนแต่ว่าเราจำจังหวัดไม่ได้จริงๆคือ
อืม อ่า
trailer ดูไปสักพักอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบลืมๆ
ใช่
แต่แบบนี่เป็นคนที่อินเหนือมากแบบเป็นคนภาคกลางนะแต่ว่าหมายถึงแบบชอบไวบ์อะไร
ใช่เจ็ด วัฒนธรรมนู่นนี่นั่น
เอออาหารการกินหรือแบบอะไรก็ตาม
ภาพเพิ่ม
เนี่ยเชื่อว่ามันจะต้องแบบน่ารักมากแน่ๆทุกคนแล้วมันเปิดมาขนาดนี้อ่ะโอ้
อืม จริง ชื่นชมมากๆเลยกับทีมคือ production ดีด้วยอันเนี้ยต้องยอมรับว่า
เนาะ
production ดีด้วยภาพเพิ่มคุยกับพี่อ้อมว่าเอ้ยสวยมากภาพสวยมากกราฟงกราฟิกดีมากรู้สึกว่าทำภาพมุมกล้องอะไรเอ่ยแบบทำถึงดี
อืมเนี่ยก็ว่าเขาก็ อืม อืม
ชอบรู้สึกว่า
จริง
ดูเข้าไปแล้วก็อืมเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามของจิมมี่ซีเลยจริง
ใช่ฉัน ฉันว่าพี่จ๋าเขาก็มีมาตรฐานของเขาคือฉันดูละครที่พี่จ๋าดูแลมาหลายเรื่องอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเขาสามารถทำเรื่องชวนเขินแบบนี้ได้ดีแล้วก็ดีใจนะที่เออที่เขามาได้ได้ทำเรื่องนี้แล้วก็แบบเป็นทีมงานที่ฉันก็ค่อนข้างเชื่อมือถ้าพูดก็คือหนึ่งดูเพราะจิมมี่ซีสองดูเพราะพี่จ๋าด้วยเออรู้สึกว่า
ๆอืม เขินจริงมึง อืม
มันน่าจะไม่ทำให้เราผิดหวังแล้วก็เขาน่าจะปรุงอร่อยแหละโดยรวมอะไรเงี้ยที่ดูมาคือไม่เห็นแผลเลยเลยส่วนตัวนะเออนี่รู้สึกชอบมากโดยรวมคือชอบมากๆแล้วก็แบบอยากดูต่อทุกคนก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ตัวเองกับหมายมาได้ทำเรื่องนี้นะคะฝากด้วยนะคะย้ำอีกครั้งว่าไม่ว่าคุณจะเห็นคลิปนี้ที่ช่องไหนฝาก
โอเค โอเคแบบ happy ได้ว่างมาทำ
support ด้วยนะคะ
ใช่จ้า
มาดูด้วยกันกับพวกเราอีกสักหนึ่งรอบนะคะทุกคน
อืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ทุกคนแฟนๆจิมมี่ซีหรือแฟนๆตัวซีรีส์เองมา
ใช่
พูดคุยกันได้นะทุกคน
แล้วเราก็จะพยายามลงให้เร็วที่สุด
ใช่
เท่าที่เราได้มีเวลาอัดมีเวลาถ่ายมีเวลาส่งปลดบล็อกกับทาง
ก็ ใช่
จี เอ็ม อะไรเงี้ย
ยืนยันคำเดิมก็จะพยายามที่ไม่ข้าม week จะพยายามแบบ week ต่อ
เสิร์ฟให้เร็ว
week เนาะทุกคน
ตอนนี้คือต้องเร็วที่สุดแล้วเพราะอะไรรู้ปะ
ใช่
อยากดู
จริง
เดี๋ยวโดน spoil
จริงทุกคนพอ
สนุกขนาดเนี้ย
สนุกมากจริง
แล้วปัญหาคืออัดวันอาทิตย์ on วันอาทิตย์
ๆ จริงไม่มีคิวด้วยก็น่าจะต้องเป็นวันทำงานที่ <laughs> นี่แหละก็ดึกๆอ่ะทุกคน
มันเกินไปปะ มันเกินไปปะที่จะ on วันอาทิตย์อะ
พวกเราก็ต้องมาสู้แหละทุกคน เพราะอย่างที่บอกไปเราเราไม่ค่อยเกี่ยงเรื่องดึกเท่าไหร่หรอกเราเราชื่นชอบในตัวซีรีส์ถ้ามันสนุกจริงทุกคน
จริง
เราจะไม่มีแบบเฮ้ยพี่อ้อมวันนี้ไม่อยากถ่ายเลยอะอะไรเงี้ยจะก็จะชวนกันถ่ายนี่แหละทุกคนก็รอติดตามได้ทั้งสองช่องเลยก็พยายาม
ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะทุกคนฝากแฟนๆจิมมี่ซีแล้วก็ฝากแฟนๆของแบบคู่รองทุกๆคนด้วยน้องเซม่น้องฟังเอยใดนะคะทุกคนแล้วก็เดอะแก๊งจำนวนมากน่ารัก
week ต่อ week ใช แกงเฟิร์สจูเนียอะไรมาได้หมดเลยทุกคนพร้อมพูดคุยกับแฟนๆทุกคนเลย
จริง ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีตัวละครอีกหลายตัวที่นี่
ดีใจที่ได้มาทำเนาะ ใช่น่าจะโผล่มาแบบรัวๆนะคะทุกคนไปเจอกันใหม่พีหน้า
ไป เจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย